สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมป๋องเบียร์ลูกอีสานนะครับผู้กินดาวกินเดือนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเป็นอาหารนะครับ วันนี้ผมไปเที่ยวรอบโลกมาครับทุกคน ทุกคนรู้ไหมครับว่าวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง ผมได้หอยมาครับทุกคน นี่ครับแทน และนี่ก็เป็น โอ้หอยบิดนะครับ ทุกคน ทุกคนอาจไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่าผมไปได้มาจากดาวอังคารนะครับ ส่วนเนี้ยหอยแครงครับ จากดาวพลูโต เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ ไปกันเลย โอเคครับทุกคน ผมก็ได้ทำการลวกหอยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น้ำจิ้มผมก็ทำเองนะครับ ส่วนไก่ตัวนี้นะครับ อยู่ดาวพลูโตครับ เดี๋ยวถามเจ้าของเขานะครับว่าความเป็นมาของไก่ตัวนี้เป็นยังไงครับ อ่ะ แขกรับเชิญครับ จากดาวพลูโต
มาแต่ไกลอยู่แต่ก็ลองมากินมึงว่าสั่งมาพิเศษไก่ตัวนี้
ไก่ตัวนี้ครับ ตีแพ้นะครับ ก็เลยจับมากินเล่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ
เอออยากอยากกินอยากซิมึงแล้วโดนแล้วล่ะ
อ่ะ มามา ครับผมกินเลยกินเลย
รอโดนแล้ว อยากกินข้าวแล้ว
นี่หอยแครงครับ
กินข้าวใจหยุดขาดไม่ได้กินข้าวบ่ได้ไอ้ขาดเอาผลไม้นี้เด้อผลไม้นี้
ผมว่ากินแบบนี้นะครับ
ข้าว
มันธรรมดาไปครับ เดี๋ยว
ผลไม้มีนะครับ
ราดเลยครับ
นี่ หลังจากของคาวแล้วกินของหวาน
โอ้
อืมอืม
น้ำ น้ำไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวราดไปเลย อ่ะ กินกินกิน
อืมโอ้ยรอมาตูนเว้ยรอกินนี่แหละ
ครับ
ไม่ได้กินเที่ยวเว้ย
กินแบบนี้เลยครับ อืม อร่อยนะครับ
ได้เวลากินครับวุ่นหลังหลังของคาวมีของหวานตบท้ายเด้ออืมอืมอืมของหวานตบท้ายมีอืม
ไม่อยากจะคุยนะครับทุกคน มันอร่อยจริงๆครับ
แต่หอยเนี่ยมอบให้เขาเขาชอบหอยครับ แต่ผมชอบไก่ แต่เขียนลองชิมดูอยู่ รอสักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมหอย อันนี้ลองชิมไก่ก่อนที่ซื้อ
อืม
ได้เวลาทานข้าวครับ ผักนี่อะไร กินแน่เด้อ บนมันแก้มแต่หอยเด้อ แก้มไก่น้ำก็ได้ดอกผักนะ <laughs> มันจงไว้แต่ให้แต่หอยนะ กินกับไก่ก็ได้เด้อ เนาะได้เด้อ ผมมาจากกรุงเทพครับ มาเยี่ยมบ้านนอก เลยว่าไทยมาแข็งแรง <laughs> อุตส่าห์ฟังเอาเด้อ ห้างเทียเป็น
อืมอย่างนี้ครับ
ห้างเทียเป็นภาษาอีสานว่ากรุงเทพห้างเทียผมไปอยู่กรุงเทพโดนผมว่าอีสานบ่เป็น อีกบางทีนะ อยู่กรุงเทพโดนโพดโดนสารบ่ให้คล่องครับ ผมฟังเอา อดกินเป็น เวลากินน่ะเบิ่งกันเอา ผู้ใดกินแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเด้อ คำกินแซ่บน่ะ นี่คือคำใหญ่ๆคำโอ้
อืม
นี่ ใกล้สิเป็นน่องเลย นะ เด้อ นี่พิเศษ จุ อืมอืม เดี๋ยว เวลากินกินแซ่บ เพิ่นว่าหอยก็กิน
And his name is John C.